ใครบ่บ้ากันถาม
ย่านแต่ขอเนาะบ่ปากนี่นะ บ่
พัฒนาอะไรนี่เพิ่นว่า
มาแต่หน้าไทยมาป่าไว้ แม่นได้เว้ย
บอกกูขอแน่ นี่ว่าน้องค่ะ
ทางย่างหน่อย
แต่ว่ารถเขาต้นรถปูเจ้าแม่นจะบอก อีตานี่แล้วว่ารถตู้สีเขียวแล้ววะ ยุค
บ้าไปกินนู่นทุนน่ะ ท้องตัวไหนนี่นะ
ถุงละ10
ตัวละ10
ไปจะสองอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยว
ไม่ใหญ่
ถ่ายตะกี้วิดีโอ
จะสิเอาบ่
เอาจะไม่ไง
สิเอาให้แม่ใหญ่อยู่
เอาที่
ว่าวันนี้จะเอา
มันเมื่อจะเอา
มันจะพอกินใช่
ว่าทางนี้บอกแม่นนี่แหละ
นี่ว่าผู้ใครไม่กินนู่นครับ
เจะคล้าของเราเอาไอ้แล้วเขาก็
ไปเก็บผู้ชาย
แม่นเจ้าของ
ไปเก็บผู้ชาย
ร้าน ร้านนั่นแหละ
ไปเก็บผู้ชาย
จะรู้มาหวะเขาไปไต่เอาแต่แบบ
มันขึ้นดิ
ไปขายคุณเงินนะของข่อยสอง
กินเป็นยังบ่บ่เจ้าไม่กินนู่นนี่
แสบได้แสบได้
ไอ้นางกินเป็นยังบ่แม่งกินนู่นกินเป็นยังบ่ แบบที่กินบ่เป็นดอกแบบที่มันยังหน่อยอยู่
ได้สะดวกเลยเอาบ่ ที่นั่งแม่ โอ้ยคนหน่อยเด้อนี่เด้อ ใช่ไหมเคยหมอ
ห่วยสนใจนะฝน
โอ้ย
แต่เวลาตกก็ตกตัวเวลาเศร้าเวลาหยุดมันก็หยุดตัว ฝนจะซื้อไปยามยังเนาะ ฝนกำลังมาคณะสิออกป่า ออกไปป่าหาเห็ดหาปูหาปลาหาหน่อไม้ เอ้ยบรรยากาศมื้อนี้ ครึ้มฟ้าก็ห้อง ใส่ของดีเขาอยู่ใส่แดะ ของดีอยู่ใส่แดะเดือนมันขึ้น เออ อ้าวคือว่าจังสั่น โอ้ ใช่จิ นี่ก็มาถ่ายกันอยู่บ่เนี่ย
ร้านมันก็พัดห่างแน่
บ่
ร้าน
เออ
ร้านพอดี
เออ วันนี้เดี๋ยวเขายังเกิดเนาะผู้ดีนี่
แกะออกเบิดนะมัน
เออแกะออกตัว เวลาก็มีของไงอย่างของมีหยังเนี่ย
งมหอยนะ
ฮะบ่มีหยัง งมหอยอยู่ไส โอ้ ตรงหน้านี่ เอ้า ทักมาจะบ่มีตัวหอย มีบ่หลายเนาะ
มีก็บ่หลาย
บางมื้อก่อนนั่นข่อยออกไปเนาะ ข่อยเก็บบางตัวใหม่ๆ อยู่ทางมันตรงนี้หลายๆ ข่อยไปตรงน้องเดิน คือว่ามันอยู่ตรงนั้นหลาย กลับมา มันน้อยไปเบิด บ่ได้
เอามานี่นะ ไป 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 ปอกมา ปอก ไปปอก ไปปอก
บ่เลี้ยงมาขายบ่ดอก ทางบ้านก็บ่มีกินดอก ไป ไป นาง ไป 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 เออ คนกำลังมา โอ้
ไปก่อนเมื่อบ้าน
เออ ไปเถอะติ ไปเถอะติ เออ เขามาขายแมงจีนูน ผักบ่ ขั่วกุดจี่ นี่ขั่วแมงเม่า มีแนวอาหารแซ่บๆ แจ่วผักอีขู่ แซ่บแนว กิน กิน อย่างไม่ใช่ละ นอกจากการขั่วแมงจีนูน โอ้ แล้วก็เอาน้ำมาใส่ แต่ว่าเกลืออะไรอยู่ไหนนะ เอาน้ำมันใส่ เอาน้ำมันเดือด เดี๋ยวจะไหนบัดนี้ เอาแบบนั้นเลยบัดนี้ โอ้ ว่าแบบสมัยก่อนเป็นบ้านนครนี่แหละ ไปที่นู่นนะ ป้าว่าจักนาที ป้ากาว่า
ประมาณ 10 นาที
10 นาทีมันสิบ่ไหม้โพดบ่
บ่ ตัวใหญ่มันบ่สุก ง่าย เฮาก็ต้องใส่น้ำก่อน ตัวน้อยๆ บ่ต้องใส่น้ำ คั่วเลย
โอเค รอ 10 นาทีซั่น มาไขเบิ่งๆ บัดนี้เป็นจังได๋ ฮอด 10 นาทีแล้ว โอ้ย ยังอันนี้อยู่ บ่ไปแกงก่อนซะเด้อบัดนี้ น้ำมัน 5 นาที นี่ 5 นาที ເອົາມາຊີມກ່ອນໂຕໜຶ່ງໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ມັນສຸກຢູ່ບໍ່ລະ?
ກໍບໍ່ແນ່ໃຈ.
ມາຊີມມັນໂຕໜຶ່ງກ່ອນເບິ່ງຫາ.
ຮ້ອນເດ້.
ໂອ້ຍ ຮ້ອນ ຮ້ອນ ຮ້ອນ. ຊີມກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊີມມັນກ່ອນນີ້. ເຂົ້າທ່າຢູ່ເດ້. ຕື່ມຕະໄຄລົງໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ ໃຫ້ມີກິ່ນຫອມ. ໂອ້ ນ້ຳມັນບົກເນາະ. ຫຼາຍກວ່າ 10 ນາທີໄດ້ນີ້ນະ. ບໍ່
ຫາຕົວນ້ຳຫວານນະມາໃຫ້ ຫັ້ນເດ ຫັ້ນເດ. ເນີ້ຍ ສຸດຂັ້ນຕອນເລີຍເດ້ນີ້ ເຈົ້າເວົ້າຄືແລ້ວ ສຸກແລ້ວ.
ເອີ ກຳລັງຊິສຸກ ຈັກໜ້ອຍໄດ້ກິນແລ້ວ ຈັກໜ້ອຍນີ້ນະ. ໃຫ້ມັນແຫ້ມໆຈັກໜ້ອຍເນາະ.
ແຫ້ມແລ້ວ ຄົນຈະປວດ
ແຫ້ມແລ້ວບໍ່? ເອີ ແຫ້ມກະຄືວ່າພໍກະພໍ.
ສຸກອີກ
ຈົບ. ຄວາມອະລ່ອຍມາຕາມທີຫຼັງ ຫຼືວ່າອະລ່ອຍມາຕອນນີ້ ອະລ່ອຍຕອນນີ້ແຫຼະ. ໂອເຄ ວາງລົງ ໄດ້ລະ. ນັ້ນ ມາຈັກໂຕເບິ່ງ ມາຊີມເບິ່ງມາ. ຫອມແຫຼະ. ແຊບຄັກ. ບໍ່ມີຫຍັງຍາກສູດນີ້ ເກືອລົງໃສ່ກະທະ ນ້ຳເທລົງໃສ່ພໍປະມານ ແມງຈີນູນເທລົງ ປະໄວ້ປະມານ 10 ນາທີ ແລ້ວມາເປີດເບິ່ງ ແຄ່ນີ້ ນ້ຳຂອດລົງແລ້ວກະ ມັນແຫ້ງແລ້ວກະ ຕະໄຄໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຈົບ ແຊບ ຄົນ.
ข้าวโพดน่ะก็สองถุง
ໂອ້ ຕາເວັນພວມເປັນຕົກດິນ ມີແຕ່ແມ່ຄົວຊັ້ນຍອດ.
ຈະຊ່ວຍມາໄດ້ ສິນຂ້ອຍ ເອີ ສິນຂ້ອຍ.
ອໍ ເອົາອອກສິນນັ້ນນະ.
ເອົາ ໃຜຊິເຕີມກໍເຕີມຮອດ ເຕີມໃສ່ ເຕີມນ້ຳແຂງ ນ້ຳສົ້ມ ນ້ຳອັນນີ້.
ມີແຕ່ແມ່ຄົວມືສັ່ນດີ ສັ່ງມາແຕ່ຜູ້ໃດ ແຕ່ຝັ່ງໄທພຸ້ນນະ.
ເຮັດກ້ອຍປາ ມື້ອື່ນພີ່ນ້ອງມາຢ້ຽມ. ເບິ່ງເດີ ສວນຜັກບ້ານຂ້ອຍ ມີໝົດ ສວນຄົວໄປເດີນ ໝາກຖົ່ວກຳລັງຈະເປັນດອກ ຜັກສະຫຼັດກຳລັງດອກກຳລັງລ່ວງ <laughs> ຜັກຫົມ ຕົ້ນໝາກຄຸກນ້ອຍ ພິກ ເຫຼືອໝາກເຜັດ ນີ້ປະຈຳເຮືອນຕະຫຼອດນີ້ ຄືໃບຍານາງ ແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່ໄດ້ໄປໄກ ຫາຢູ່ຫຼັງບ້ານໂລດ. ນີ້ກໍກະໂດນນີ້ ກະໂດນນີ້ປອດສານພິດເດ້ນີ້ບໍ່ ເບິ່ງແມງໄມ້ມາກິນ. ອາກາດຮ້ອນໆ ພິກນີ້ຫຼາຍ ພິກນີ້ນະ ຕົ້ນມະນາວ. ນີ້ຄືຕົ້ນຜັກ ອີຫຍັງ ຜັກນໍ ຜັກຫຍັງກໍລືມຊື່ມັນແຫຼະ ກໍວ່າຄັນສົມຫັ້ນນະ. ຜັກກຸມ ນີ້ຄືຜັກກຸມ. ນີ້ຜັກສະເດົານີ້ ສະເດົາຫວານ. ໂອ້ ຕາເວັນຈະຕົກດິນ. ນູນ
ເອົາໃສ່ຈານບໍ່? ບໍ່ຊິເອົາໃສ່
ກິນຍ່າງງ່າຍກິນເນາະ. ຍັງຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ຫວາ?
ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ໄວ້ແກງ ຊິມາຖ່າຍເອົາກໍໄດ້.
ບໍ່
ໂທລະສັບຈະຊິ
ຮະ ຂອງແຊບ.
ແຊບເນາະ ມັນ ມັນ ມັນ.
ຫວາຍ ກິນກັບຖ່າຍກັນອີກບໍ່ຫະ? ນາງໄປຢູ່ໃສ?
ມັນແຂງເດ້ເຮີ້ຍ ເຈົ້າຈົ່ງເອົາກາບມັນອອກ.
ນະ ມີໂຕຊີ້ນມັນກໍຫຼາຍນະ ນະ.
ກິນ ກິນເອົາ ຫຼາຍໆ ໂອ້ ຕົ້ນຕູມ ພຸ້ນ.
ໄປ.
ໃຫຍ່ໄວຂະໜາດນີ້ນະ
ເຮືອນປາ
ເນາະ. ເມື່ອກ່ອນຫັ້ນ <laughs> ຍັງເກັບ ເກັບ ເກັບ ເກັບຢູ່ໃນອັນນັ້ນຄອກຢູ່. ອັນຕໍ່ມາເມື່ອກ່ອນຢູ່ໃນແກັດນີ້ ໃສ່ແມ່ນໄປໃສ?
ມັນໄດ້ຢູ່ໃນແກັດນີ້.
ໂອ້ ໄປ ໄປ ໄປກ່ອນ.
ປາໄປແກັດໃຫ້ມັນແຂງແຮງ ຈັ່ງອອກມາ.
ເອົາມາເດ້ ມາແລ້ວ ພໍແລ້ວ ບໍ່ເອົາດອກ ບໍ່ເອົາມາ ໃນຕູ້ນີ້
ບໍ່ໄດ້ເຢັນມື້ນີ້
ສະບາຍ ວິຊາການຊິມາເຮັດວຽກ
ລູກນີ້ສຸກແລ້ວ ມັນກຳລັງ ປາດ ລິມໂຂງ ອຸທຸມພອນໃຕ້ ເດືອນກຳລັງຂຶ້ນ ສວຍງາມຂະໜາດ. ໂອເຄ ຄລິບນີ້ແຄ່ນີ້ລະ ຈົບກັນຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍທຸກຄົນ.